ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถ 7 ที่นั่งไปใช้งานกันเลย กับตัว MOBILIO 1.5 RS ปี 2017 คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุด OPTION เนี่ย ได้มาค่อนข้างครบเลยนะ แถมเลขไมล์นะคะ แค่ 91,000 โลเท่านั้นเอง สภาพเดิมๆ สวยๆ นะคะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ ใครสนใจติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ รับชมให้จบคลิปนะลูกค้าคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถ 7 ที่นั่งราคาเบาๆผ่อนสบายๆ1คันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะ เป็นตัว Honda Mobilio 1.5 RS ปี 2017 นะคะ รถหน่วยงานเปิดประจำการนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆเลย เลขไมล์เนี่ยอยู่แค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถที่ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นเองนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลย ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ 8กไก่คอควาย 980 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว RS นะคะลูกค้าตัวท็อปสุด OPTION เนี่ยก็ได้มาค่อนข้างครบเลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ส่วนตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 15 นิ้วนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วด้วยนะ ราคาค่าตัวนะคะ เพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถ 7 ที่นั่งไปใช้งานกันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 เท่านั้นเอง รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ เลขไมล์ของรถนะแค่ 91,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ มือจับประตู 4 ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียม ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยสภาพสวยๆ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะ OPTION ก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมาให้นะคะ ระบบการลื่นไหลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เช่นกันนะ ไมล์แค่ 99,000 91,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ ลูกค้านี่สภาพสวยๆรถหน่วยงานนะคะ มือเดียวนะคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ได้ตัวจอ Android มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าจอ Android นะติดตั้งมาให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีตัวกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ แอร์AUTO นะคะ แล้วก็ภายในเป็นโทนสีดำเนาะตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าระบายอากาศได้ดีนะสำหรับเบาะผ้า เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจหารถใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ สภาพเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็บอดี้กว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้2ฝั่งเลยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ตัวเบาะพับได้นะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวไปใช้งาน ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆคันนี้เลยนะลูกค้าห้ามพลาด ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นเองนะคะ เงินเดือนประมาณ 15,000 16,000 เนี่ยสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หลักๆเลยใช้เพียง ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนแล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ออกได้ทั่วประเทศเลยนะไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ สภาพสวยๆเลยป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ8กไก่คควาย 980 กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟท้ายของรถนะคะดีไซน์มาสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีมาให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็กล้องถอยติดตั้งให้จากโรงงานนะ ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เท่ๆเลยมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ยังพอมีพื้นที่ในการวางในการเก็บสัมภาระมาให้บ้างนะคะลูกค้าหรือว่าถ้าแถวหลังเนี่ยไม่ได้นั่งเนาะก็สามารถพับเบาะนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้อีกด้วยนะคะไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ ออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นนะได้รถ 7 ที่นั่งไปใช้งานกันเลยนะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะ เดือนหน้าก็สงกรานต์แล้วใครที่อยากได้รถนะคะ ไว้พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ พากลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้า ห้ามพลาดเลยนะ รีบมาจับมาจองกันก่อนได้นะคะ ได้รถไปทันใช้ก่อนสงกรานต์แน่นอนนะ เงินเดือน 16,000นะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ใครสนใจติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ มาดูกันต่อหัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งนะคะเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลยนะ เช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ แล้วเรายังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้อีกด้วย 274 รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบ cer ออกการันตีให้ชัดเจนนะลูกค้าภาษีพรบทางร้านดูแลให้ แล้วก็มี warranty หลังการขายให้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ใครสนใจแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ MOBILIO 1.5 RS ปี 2017 นะคะ รถตัวท็อปสุดนะ OPTION เนี่ยได้มาค่อนข้างครบได้เป็น 7 ที่นั่งด้วย ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 117 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีสั่น ไม่มีสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ คานด้านหน้านะคะ ตรงๆเลยลูกค้าไม่มีรอยคดรอยงอรอยเชื่อมรอยต่อ เม็ดอาร์ตนะคะ ตอกเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยเขบเขยื้อนเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ พวก part อะไรต่างๆ หรือว่า mark แต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆเลยนะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีเห็นชัดเจนเลยนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้ได้เป็นรถ7ที่นั่งด้วย OPTION เนี่ยก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 บาทเท่านั้นเอง รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ กับตัว MOBILIO 1.5 RS ปี 2017 ตัวท็อปสุดเลยนะคะ 399,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้นนะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐโดยตรงได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าได้คันนี้ไป คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ